สำหรับในข่าวแรกของวันนี้นะคะเป็นในเรื่องของการเยียวยาประชาชนค่ะซึ่งวันนี้ทางคณะรัฐมนตรีเคาะแพ็กเกจเยียวยาโควิดระลอกใหม่นะคะกับในโครงการเราชนะค่ะซึ่งโครงการเราชนะนี้นะคะจะจ่าย สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนก็จะครอบคลุมในอาชีพอิสระเกษตรกร สามสิบ ล้านคนค่ะคาดว่าจะใช้เงิน สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาทค่ะ ซึ่งสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะได้พิจารณามาตรการเยียวยาประชาชนและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดระลอกใหม่โดยมาตรการการเยียวยาประชาชนนะคะก็ได้ปรับรายละเอียดใหม่ค่ะจากในโครงการที่เราเคยได้ยินชื่อกันมานั่นคือเราไม่ทิ้งกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะเปลี่ยนมาเป็นโครงการเราชนะค่ะซึ่งท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าได้มีการหารือการรับมือผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่มีต่อเศรษฐกิจและประชาชนค่ะก็มีการหารือเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็สรุปมาตรการต่างๆนะคะทั้งการลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนเช่นลดค่าน้ำค่าไฟอินเทอร์เน็ตรวม สอง เดือนด้วยกันค่ะนั่นก็คือในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมนะคะรวมถึงมาตรการเยียวยาอื่นก็ได้ให้นโยบายเยียวยารายได้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มค่ะก็จะครอบคลุมเหมือนกับที่ผ่านมาทั้งแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระเกษตรกรซึ่งเบื้องต้นนะคะก็ให้พิจารณาวงเงินที่คนละ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะรวม สอง เดือนด้วยกันนะคะนั่นก็แปลว่าจะได้ เจ็ดพัน บาทโดยให้กระทรวงการคลังเสนอครม.สัปดาห์หน้านะคะแล้วก็ให้คำนึงถึงการระบาดทั้งในปัจจุบันแล้วก็อนาคตด้วยแต่ขณะนี้จึงให้แค่ สอง เดือนก่อนค่ะซึ่งก็จะเปิดให้ลงทะเบียนเร็วที่สุดหรือภายในสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนมกราคมนี้ผ่านแอปพลิเคชันเราชนะนะคะนอกจากจะมีไทยชนะหมอชนะแล้วตอนนี้เราผุดในโครงการเราชนะมาอีกด้วยนะคะโดยเกษตรกรก็จะต้องลงทะเบียนใหม่เพราะว่าฐานข้อมูลเนี่ยไม่ได้อยู่ในแอปพลิเคชันค่ะและจ่ายเงินเร็วที่สุดในปลายเดือนมกราคมนี้เลยนะคะหรือว่าอย่างช้าก็คือต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือแอปพลิเคชันเป๋าตังเบื้องต้นคือจะตัดสิทธิ์คนที่ไม่ควรได้รับสิทธิ์ออกไปก่อนนะคะเช่นผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมข้าราชการและลูกจ้างผู้ที่มีฐานะเพื่อให้เหลือคนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยเป็นคนที่ลำบากจริงๆนะคะแล้วก็เข้าสู่ในระบบที่ได้วางไว้ทำให้การเยียวยาเข้าถึงคนที่เดือดร้อนจริงๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะไม่ได้เป็นข้าราชการลูกจ้างก็สามารถรอได้เลยนะคะปลายเดือนมกราคมนี้กับในโครงการเราชนะค่ะ